ยินดีแล้วก็ดีใจที่มีโอกาสได้มา มาเยี่ยมนะครับท่านเป็นผู้ไปรับตั้งแต่สนามบินแล้วก็มีที่ก็แวะไปเปิดก็มามาเปิดงาน และถือโอกาสมาเยี่ยมเครือข่ายกัลยาณมิตรที่รับ แล้วก็ ด้วยความอบอุ่นยิ่ง เดียวที่อยู่นานแล้วก็เป็นที่ยอมรับ แล้วก็เป็นความภาคภูมิใจของคนสงขลาและคนหาดใหญ่ อ้อนแต่อ สอนนักเรียนมาตั้งแต่ยังเป็นครูบรรจุใหม่จนเป็นผู้อำนวยการที่เขา อพยพหรือไหลบ่าจาก
ตัวแล้วนะครับ ก็รับทราบมา ปัญหามาส่วนหนึ่งนะครับขณะเดียวกันกับเอกชนแล้วก็ อยู่ใน พื้นที่ที่ไม่ห่างไกล
สี่มิถุนา นี่วันที่สิบ เป็นทุกทุกผมอยู่โรงเรียนมาก่อน ผมเป็นผอโรงเรียนอยู่สิบสองปีเห็นภาพไหมท่านตันวา ช่องช่องช่อง ตรงนี้ใช่ไหม อ่า อ่าตัวเล็กมาตัวเล็กมามา
ตามเลย
เอางี้มานี่มานี่แม่ได้เล่าให้ฟัง
อ่า
ให้ตัวเล็กไปบวชไปบวชกับหลวงปู่ บิณฑบาตมาก็เลี้ยงน้อง
อ่า
น้องก็เรียนตรงนี้ แบ่งกัน
อ่า
ได้ไหมลูกได้ไหม ได้ไหม
น้องชายหมดเลยอ่า
เอาเอาอันนี้รูปใครเนี่ย ครับเดินตัวเล็กเนาะ ไปอยู่กับหลวงปู่เนาะ
อ่า
โอเค
เราได้เห็น
เป็นไงคนที่สองอยู่ไหน
ครับครับครับ
คนที่สองเมื่อก่อนอยู่ไหน
ในโครงการพาน้องกลับมาเรียน ซึ่งเป็นนโยบายหลักของท่านรัฐบาลประยุทธ์จันทร์โอชาว่าเราจะ ลดความเหลื่อมล้ำ นะฮะและประกันโอกาส และสร้างความเสมอภาคและก็เป็นนโยบายเร่งด่วนของท่านรัฐมนตรีว่า มันมีสถานการณ์โควิดมันแพร่ระบาดทำให้เด็กเราหลุดออกจากระบบค่อนข้างเยอะ ก็กระทรวงเองเราก็ได้ตระหนักเห็นความสำคัญแล้วก็เชิญชวนทุกภาคส่วนเนี่ย ตามลูกตามหลานกลับมาเรียน ซึ่งเดิมทีข้อมูลระยะแรกที่เราพบก็ก็แสนสอง เราตามคืนมาได้ก็ประมาณแสนเอ็ดยังเหลืออยู่ประมาณหมื่นหมื่นสาม และขณะเดียวกันท่านรัฐมนตรีตรีนุชเทียนทองท่านก็มีนโยบายว่าปีการศึกษาหกห้าเนี่ย ก็ไม่ต้องการให้เด็ก ออกจากระบบแม้แต่คนเดียว ปัญหาที่เราพบ จากการที่เด็กหลุดออกจากระบบคือความยากจน คือประการที่หนึ่ง ประการที่สองคือการอพยพ ของผู้ปกครองขายแรงงานต่างจังหวัดหรือต่างถิ่น พอย้ายจากถิ่นเดิมไปอยู่ถิ่นใหม่ แล้วไม่อยากเรียนหนังสือ ประการที่สองผู้ปกครองยากจนก็เพราะว่าต้องไปหารายได้ช่วยผู้ปกครอง และบางเด็กบางกลุ่มหรือเด็กบางคนอยู่กับแม่เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว ดูแลลูก เด็กบางคนก็อยู่กับตากับยายไม่มีพ่อมีแม่เงี้ย ซึ่งปัญหาความยากจนอันดับต้นๆ